สามอันดับราศีนะครับที่จะได้โชคลาภในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่า โชคลาภก็คือแบบได้เงินมาแบบที่ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้หาไม่ได้ทำงานได้มานะครับต้องมาดูแบบนั้นเหมือนเช่นแบบเราซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นแนวนี้หรือว่ามีคนให้อยู่ดีคนให้ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เราก็จะดูจากราศีที่เป็นวันเกิดเท่านั้นไม่ได้ดูลัคนานะครับดูตามวันเกิดได้เลยง่ายๆนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับราศีที่1นะครับราศีที่1เนี่ยคือราศีมิถุนนะครับตัวราศีมิถุนเนี่ยนะครับหลายท่านจะรู้อยู่แล้วว่ามีดาวพฤหัสอยู่เนาะมันเป็นคู่สมพลกับดาวอาทิตย์ในตัวของคุณนะครับแล้วก็มีดาวเกตเข้ามาที่ทำให้คุณมีเซนส์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเหมือนถ้าช่วงนี้ใครทำบุญใครไหว้พระดีๆเนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนราศีที่2นะครับราศีที่2คือราศีกุมนะครับราศีกุมเนี่ยนะครับเป็นราศีที่ได้รับผลกระทบกับจากพฤหัสและเกตเหมือนกันแต่ว่ามีราหูอยู่ในตัวเองเพราะนั้นเนี่ยช่วงนี้มันเลยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับถ้าใครแบบว่ามีแบบ ซื้อลอตเตอรี่ผ่านเป๋าตังอะไรเงี้ยผ่านออนไลน์อะไรเงี้ยหรือว่าจะได้โชคลาภผ่านออนไลน์ก็ได้เช่นเหมือนอยู่ดีมีคนให้ ผ่านการคุยการแชทกันเนี่ยนะครับช่วงนี้ดีเลยสำหรับเรื่องออนไลน์นะครับสำหรับราศีกุมส่วนราศีที่3นะครับคือราศีธนูราศีธนูเนี่ยตอนเนี้ย มันมีดาวคล้ายๆกับดาวมิถุนอยู่แต่มันอยู่ตรงข้ามกันนะครับเพราะนั้นเหมือนกันนะครับถ้าได้เดินทางไปทำบุญอะไรเงี้ยมีโอกาสที่ได้โชคลาภนะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ3ราศีนะครับก็ลองไปดูนะครับว่าถ้าได้โชคลาภอะไรยังไงก็กลับมารีวิวได้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับฝาก เว็บ Shitsuren-tarot แล้วก็เครื่องรางอลูนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับ